สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่าย VIP จะแนวทางวันเสาร์ยี่สิบเอ็ดเดือนสองเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังหุ้นจีนวันที่ยี่สิบเอ็ดก็สรุปแนวทางจีน VIP วันที่ยี่สิบกันก่อนจ้า แนวทางรอบเช้าเลขเด่นหายเก้ากับแปดจ้ะผลของรอบเช้าสี่สี่สามแปดหกสำหรับแปดหกลางรอบเช้าเข้าเต็มเต็ม เด่นแปดรูดแปดมาจะเน้นๆเลยตรงๆรอบบ่ายเด่นสองกับหนึ่งผลของรอบบ่ายเก้าสามสองสามเจ็ด สามบนสามล่าง บนสามสองจับคู่พลาดไปจะเสียดไปเนาะ มีสองเก้า สองแปดสองหกสองหนึ่งสองสี่มาสามสองรอบบ่ายเด่นสองจุดสองมา สำหรับหุ้นวีนี่ก็ถือว่าเดินดีอยู่เนาะ เอาสำหรับแนวทางมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า มื้อนี้ วันเสาร์ สำหรับแนวทางหุ้นนี่รุ่นแค่หุ้นจีน VIP อย่างเดียวเด้อจ้า ที่เหลือถือว่าพักผ่อนเนาะ เพราะว่าหุ้นจีน VIP นี่แอดจอยลงแทนหุ้นจีนรอบปกติหุ้นจีนรอบปกตินี่คือปิดไปหลายวันจ้ะวันอังคารวันที่ยี่สิบสี่เจอกันกับแนวทางหุ้นจีนรอบปกติของเฮาจ้ะหุ้นจีน VIP นี่ลงแทนหุ้นจีนรอบปกติกะขอต่อให้เสาร์อาทิตย์เลยล่ะค่ะเนาะปกตินี่ แอดจอยสิ พักผ่อนวันเสาร์วันอาทิตย์ จะได้ลงให้ละกะต่อเสาร์อาทิตย์เลยละค่ะเนาะสำหรับจีนวีของเฮาจ้ะสำหรับแนวทางมื้อนี้ไฮเดนสี่สาม วิ่งลูดจ้ะ จับคู่เด่นสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สองสองสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่หกหกสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สามเจ็ดเจ็ดสามสาม สองสองสามสามสี่สี่สามสาม หกหกสามสามแปดแปดสาม รอบบ่ายเด่นสามสองวิ่งลูดจะเศร้ากับบ่ายสามซน จับคู่สามรอบบ่าย สามเจ็ดเจ็ดสามสามสี่สี่สามสาม แปดแปดสามสามสองสองสาม สามหกหกสามสำหรับสองรอบบ่าย สองเจ็ดเจ็ดสองสอง สี่สี่สองสอง แปดแปดสองสอง หกหกสองสองเก้าเก้าสอง สำหรับแนวทางมื้อนี้โตเน้นจ้า รอบบ่ายเน้นสองสี่สี่สอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สามแปดแปดสาม สามเจ็ดเจ็ดสามสำหรับแนวทางรอบเช้าเน้นไป สามสองสองสาม สามแปดแปดสาม สี่สองสองสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สำหรับตัวเน้นตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้จะบ่มีตัวมักตัวชอบกะสามารถปล่อยผ่านได้แต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบวิเคราะห์กันเบิ่งจ้ามีตัวมักตัวชอบก็คอยตามเนาะคอยเฮงคอยปังคอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าแนวทางมื้อนี้ก็ คอยมา ปังปังเต็มเต็มเช้าบ่ายละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า